ค่ะ สวัสดีค่ะ พบกันอีกเช่นเคยนะคะ กับคนสวยหวยนานา <laughs> ล้อเล่นนะคะ กับหวยนานาของเรานะคะ วันนี้ใครที่รอเลขวิ่งบนนะคะ เมื่อวานให้ไปแล้ววิ่งล่างเนาะ คิดง่ายๆ ไม่ต้องคำนวณให้ยากให้ปวดหัวนะคะ สิบรอบมาดูซิว่าจะเข้ากันกี่รอบเนาะ ใครที่ขอไว้สามตัวตรงโต๊ะนะคะ เอาไว้วันไหนนานามีเวลาก่อนเนาะ วันนี้งานยุ่งงานเยอะนะคะ แล้วก็เบรกแค่สิบห้านาทีต้องทำเวลาโดบกาแฟด้วยเนาะ อ่า เอาเป็นว่าใครที่ขอสามตัวก็ อ่า เป็นวันหยุดแล้วกันเนาะ ก็มาเริ่มกันเลยดีกว่า วิ่งบนนะคะ เมื่อวานนี้วิ่งล่างเนาะ ก็กำไรกันเน้นๆนะคะ ถอนกันรัวๆ มาดูซิว่าวิ่งบนเนี้ย จะถอนกันรัวไหม ก็ก่อนอื่นอย่าลืมกดไลค์กดแชร์เพื่อจะเป็นกำลังใจให้กับนานานะคะ ใครไม่ทันก็ดูย้อนหลังได้นะคะ เข้าไปใน playlist ของนานานะ ในนั้นจะมีสูตรสามตัวตรงโต๊ดบนล่าง อ่า สองตัวตรงโต๊ดบนล่าง แล้วก็มี อ่า ยี่กี มีรูทนะคะ โอเคค่ะ ก็ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเนาะ เรามาเริ่มกันเลยดีกว่า อันนี้เพียงแค่เรารู้สามตัวบนนะคะ ว่ามันออกอะไรในรอบนั้น แล้วก็จะมาคำนวณ ในการแทงในรอบต่อไปเนาะ รอบนี้เป็นรอบที่ยี่สิบเอ็ดนะคะ เมื่อวานนี้ก็ให้รอบที่ยี่สิบเอ็ดเนาะ ก็ เรามาเริ่มกันเลย <laughs> หลายเริ่มแล้วเนาะ ไม่เริ่มสักที อ่ะค่ะ อันนี้สามตัวบนเราจะใช้ หลักสิบนะคะ หลักสิบบนบวกกับสองค่าคงที่ อย่าลืมบวกกับสองนะคะ แล้วก็บวกเพิ่มหนึ่งแต้มเนาะ อันนี้เราก็จะได้เป็นห้า ห้าบวกกับสองก็เท่ากับเจ็ดใช่ไหมคะ แล้วก็บวกเพิ่มหนึ่งแต้มเป็นแปดนะคะ เราก็จะได้เจ็ดกับแปด อันนี้เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเนาะ อันนี้นานาก็คิดมาให้แล้วนะคะ ห้าบวกสองเท่ากับเจ็ด บวกหนึ่งเป็นแปดนะคะ อันนี้แปดบวกสองเท่ากับสิบ ก็จะเป็นศูนย์ แล้วบวกเพิ่มเป็นหนึ่งนี่นะคะ อันนี้เจ็ดแปดเข้าไหมบน นี่เข้าสองเด้งนะคะ นะคะ รอบแรกก็มาสองเด้งเลย ตายแล้วปากกาไม่ติด หยิบผิดมาแล้วสิเนี่ย อ่า ต่อมาศูนย์หนึ่ง บนเข้าไหมคะ หนึ่งเข้านะคะ รับไปหนึ่งเด้ง อ๋อ หยิบผิดซะแล้ว อันนี้สามสี่ สามสี่ อ่า ตายแล้ว <laughs> หลุดไปหนึ่งรอบไม่เป็นไรนะคะ อย่างน้อยเราได้สองเด้งมาแล้วเนาะ อันนี้ก็จะได้เป็นแปดกับเก้า อ่า แปดเข้าเก้าเข้าสองเด้งนะคะ ชดเชยค่ะ อันนี้เจ็ดกับแปด อ้าว แปดเข้านะคะ อ๋อ ถ้ารูทเนี่ยได้ล่างด้วยนะเนี่ย โอเคค่ะ ต่อมาสามสี่ สามสี่เข้าไหมอ่ะค่ะ สามเข้านะคะ โอ้ สี่ก็เข้าล่างด้วย อ่า ต่อมาสองสามนะคะอ้าว ใช่ไหมใช่ไหมสามสี่ต่อมาเป็นสองสามอ้าวหลุดไป ต่อมาก็เป็นสองสาม โอ้มาอยู่ล่าง ตายแล้วอ๋อไม่เป็นไรเราได้สองเด้งได้กำไรอยู่เนาะ ก็อันนี้สองสามอ่าสามเข้าสองเข้ามาล่างอีกโอเคนะคะรอบนี้เราก็มาดูต่อไปว่า อ่ามันเข้าห้ากับหกหรือเปล่านะคะ ก็อันนี้เข้าอยู่หนึ่งรอบสองสามสี่ห้าหกรอบหกรอบเจ็ดรอบก็มีรับสองเด้งไปสองรอบนะคะ อันนี้ไม่ยากนะคะอย่าลืมนะคะบวกสองค่าคงที่แล้วก็บวกเพิ่มหนึ่งแต้มเนาะ ก็จะจะเป็น วิ่งบนอย่างเดียวนะคะ เอาละค่ะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้นานานะคะเพื่อที่จะไม่พลาดคลิป ดีๆต่อไปเผื่อเวลานานา ทำคลิปนะคะ โอเคสำหรับคลิปนี้ขอจบเพียงแค่นี้ก่อนนะคะขอบคุณและสวัสดีค่ะ